เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โหมาวันนี้ ปล้นร้านมาแล้วต้องมาปล้นผับกันบ้างนะเนี่ยโอ้โห ใส่โอนามิมายังเนี่ยหมอโอ้
ก็ไม่ใส่มามันก็โดนจับได้ดิ
มันมีให้ซื้ออะไรบ้างวะเนี่ยด็อกเตอร์แบ็กอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเต็มไปหมดเลย bad music
Ammo bag
มี bad music ด้วยซื้อแล้วไงดีเจเปิดเพลงเฮียไหนลองดิหมื่นแปดเอง <laughs> ซื้อมาแล้ว
ใช้ที่
ซื้อแล้ว
Loot top เอ้ย loot drop truck ดิ
ไหนอะ
Loot drop อะ loot drop คืออะไร
ไม่มีไม่เห็นมีเลยกูมี
เลื่อนไม่ดีเลื่อนมันขวา
อ๋อ
น่าจะมี
รูดอปทักคืออะไร Expert Diver
เลื่อนเลยเลื่อนเลย
เฮียเนี่ยเยอะแยะรูดอปทักคือเฮียอะไร
เลื่อนเลยไม่เป็นไรเว้ย
เออกูรวยสัตว์
ไม่ใช่ตังกูเว้ย
อะไรวะเนี่ยพาร์คเอา แบ็ก
Park out back คืออะไร
อันนี้อะไร snow burning <laughs> ชื่อหมด มีเผาด้วย
อะไรของมันวะเนี่ย
เออช่างแม่งพอละอันนี้อะไรเนี่ย
Slow burning fuel can แก
เออพอละไปบวกเอ้ย slow burning ก่อน อะไรวะเนี่ย
กูซื้อไป
อ๋อไม่รู้อะ ซื้อเต็มเลยเนี่ย
ซื้อมาทุกอันเลย
<laughs> ไม่เอาเอโมไม่ต้องเอโมไม่ต้องซื้อ เออเอโมมันก็ดีเผื่อหมดหมดเพื่อหมด <laughs> ไปครบแล้ว นี่
ซื้อมาแล้วเท่าไหร่วะ
อันละหมื่นเยอะ ไปเล่นใหม่ก็ได้โอ้ยตัง ไหนว่าอ๋อนั่นไง
แค่ไง แม่งวางเต็มเลย
เดี๋ยวก่อนกูคุยให้
ตรงนี้มีอะไรมันลืมเหมือน
เด็กอุดดี ผมไม่รู้ว่าผมเป็นใคร ไอเด็กอุดดี เฮ้ยเฮียไกลเกิน โอ้ชิต ไอ้ที่นี่เอาไปทำอะไรได้เทแก๊สแก๊สโซลีนเฮ้ยมาหยิบไปนี้เนี่ยมาหยิบไปนี้อันนึงคนละอัน
ทำอะไรของ ทำอะไรของมึง
โหฟังเพลงมันเต้นกันเลย แล้วเราไปทำอะไรได้วะเฮียนี่ เนี่ยเหรอ
เย้มี ammo bag อะไรเงี้ย
ปองปืนไม่ใช้เฮ้ยนี่มัน sticky card นี่
เอาแล้วเย้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย on the ground on the ground
แหลงสัตว์เอาไม่มีมาผิดห้อง เก็บตังค์ก่อนไปเร็วเร็วเร็วอีกฝั่งหนึ่ง แล้วไอ้เหี้ยเผามันทำอะไรได้วะไอ้เหี้ยเผาโอ้ยเผาอุ้ยไม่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 
ทำอย่างนั้นไง
โอ้ยดีเอาอีซีเอ็มมา
เออเออเอองงงงทางไหนวะ
เผาไงอะเผาไง
อีที
ไม่
เอ็ม นี่
ไอ้ที่นี่มันลงลงใต้ดินได้ด้วย ห้องเฮียวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ยมึงเข้ามาผิดห้องละ
ไม่แต่ปกติมันมีห้องนี้เอ้ยนี่ไง
อ้าวเจอแล้วเหรอ
นี่ไง ปกติไม่มีห้องนี้ไม่ใช่เหรอ
โอ้คิวมั้งเลยนี้
หรือว่าผมซื้อไว้เหี้ยซื้อหมดเลยสัตว์
แต่กระเป๋าเยอะนะกระเป๋ามันเยอะสี่ใบ
เอา ขนสองรอบเหรอ
น่าจะสี่ใบมั้ง
โอ้ย สอนเด็กไทยปล้นนี้ค่อยสมจริงขึ้นมาหน่อย
แล้วมันเด็กไทยมันแงนตู้เซฟได้เดี๋ยววะ
เงี้ยได้ดิโหเด็กไทยแม่งไม่แพ้ชาติใดในโลก
เด็กโหด
จะเสร็จแล้ว เนี่ยการนี่ไงตัวเซฟนี่ต้องแบบ มีแบบอุปกรณ์ที่ครบครบมือเนี่ยไม่งั้นไม่แงไม่ได้เลย
แล้วมึงเอาอะไรแงเนี่ยมึงเห็นเอาปืนจ่อไหนแล้วก็แงได้แหละ
โอ้ยคอมนิงกูจะใช้พลังจิตไว้เนี่ยจะเสร็จแล้ว อืมเฮ้อ
เย้โคเคน
ยีวิ่งได้เจ๋งเลย
เฮ้ยเงินอยู่นู่นเงินอยู่ข้างบนโอ้ยโดนเผา
มันเผาไงวะ
ไออิวมานี่
เผาไง
อยู่นี่อยู่นี่
อะไรอ่ะอ๋อนี่เหรอ ว้าย เฮ้ยชิวชิว เปิดเก๋ก่อนไม่ได้เปิดเก๋เลย
เปิด jammer ดิตรงนี้
ฮะ
ไปไหน
เฮ้ยโอ้ยหมอ โทร the bag the bag the video อะไรก็ไม่รู้เนี่ยอ้าวนี่พลังงานเหรอ
แงเลยแงเลย
โอ้ยเหี้ย
ไปประตูนั้นอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด
แงไม่ได้
มันแงไม่ได้ไงมันเปิดได้เลยอย่าเพิ่งเปิด
นั่งแงตู้
ปล่อยหมอบ
แงตู้ก่อน
หมอบเพื่อนเยี่ยม
ชาวล็อก ตื้อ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 
ไม่เป็นไรหมอวางกระเป๋าแล้ว
Holy shit what the fuck guy โหปล้นผับนี่ก็ถือเป็นอะไรที่ลำบากอยู่พอตัวแล้วครับเนี่ย
แงช้างว่ะโอ้
มึงแง่มึงไงเดี๋ยวกูปล่อยแม่งเลย
กูมี skill
ไอ้สัส หน่วยระเบิดก็ไม่อยู่ เสร็จแล้ว ได้อะไร
เงินนะเงินนะเงินเงิน
จุดแท น
สี่ใบ สามใบนี่หว่า
โอ้ย เยอะชิบหาย มันให้โยนไปตรงนั้นก่อนอะไปเร็ว เราไปชิว ไอ้เหี้ยชิว
เฮเซอร์
Taser stun อีกครับ ยามชายรอบตัว เอ้า อยู่ไหนวะเนี่ย อุ้ยอุ้ยเออ
ไหนวะ
ลงไปนอน ไอ้สัตว์เอ้ยยิงไม่ได้อีก
ไหนวะ
ไม่นะ ช่วยเร็วหมอ ไม่อัพตะโกนมาวะ
แค่นี้ก็ช่วยแล้วนะ
ตะโกน มันจัดจัดมาช้าอยู่ เอ้ย
จะเรื่องมากอีก
กูกูมาไหนของกูเนี่ยเอ้ยกูต่อยดีเจตายแล้วเอ้ยจะตายแล้ว
อ๋อวางยนต์
ตายเร็วตายเร็วตายเร็วไปที่ไหนวะ
ข้างบนข้างบนเดินไปข้างบนขึ้นไปข้างบนอ่ะ
เหรอ รู้ว่าแอมมอน ขึ้นยังไงของมึงวะ
ที่มันปล้นที่แรกอ่ะตู้เซฟอันแรกอ่ะ
เนี่ยเหรอ พิว
เออ
เก้าหมื่นเลยเนี่ย มีไหนอีกวะ ไม่ช้ำชองกับแมป
เดี๋ยวกูขนโคเคนเองเว้ย
ไม่ได้คนโคเคนวิ่งเร็ว
มึงนี่มันใส่อาชีพโค้ชเลยโอ้โหถือโคเคน
มันเร็วไม่พอ
กูอะเดินเอาเลย
เฮ้ยสไนด์แทน อืม
ยิงดิยิงดิ
ตายแล้ว มีอีกตัว
อ้าว
เฮ้ยเฮียเนี่ย เฮ้ยเกะ อ้าวพอดี
นี่ไงมาทำไมมาทำไม
พอดี
เด็กอวดดี
ลูกเลงจริงพวกนี้โอ้ยเฮียอะไรเงี้ยโอ้ยโอ้โห ผมไม่เลย
เดี๋ยวหมอช่วยเอง
ไวๆเลยหมอ เฮียทำไมหมอของมันเยอะขึ้นไว้สัส
อัพมาอัพมา
อัพไปด้วยอ่ะ
เออ สไนสไนไหน
ใครวะเนี่ย โอ้ยชิวชิว ชิว ไม่ชี้ชิวไม่ได้เนี่ย
ฮะมึงชิวๆเหรอ
ชี้ชี้
เฮ้ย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 
ชิวชิว ชิว ชิว
ชิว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 
ชิ วชิว
ชิว
กูซื้อมาทำไมวะขี้โหลดเอาเนี่ยซื้อมาเยอะแยะเลยสัตว์
นี่ไง ไง
ใครเนี่ย
เฮ้ย Holy shit
เฮ้ยลืมปล้นเคาน์เตอร์เลย
เคาน์เตอร์นี่เป็นเกมมาเคาน์เตอร์
เออที่ยิงปืนได้อะ กด บี ซื้อของ
เออมีคนมีคนปีนเข้ามาหน้าต่างไว้ โดนอะไรวะเนี่ยกูโคตรแรง
มายัง
มันจะมาแล้วไว้เรือตู้
โอ้ยอีดอกลูกโม่คุณต้องเก็บมันก่อนเลย
รถตู้ใกล้มาแล้วอะ
ไม่รู้ว่าเก็บลูกโม่ก่อนแรง
ไปไหนเนี่ย
เก็บลูกโม่เฮียหัวโล้น
ขโมยปืนได้ด้วยเหรอวะเก็บลูกโม่อะ
ไหน
ก็มองไปเก็บลูกโม่เนี่ย
เก็บเก็บเก็บคิวเก็บคิว
อ๋อ
นั่นขาวะ เขาเนี่ยมึงรถเยอะแยะมึงขับไปสักสองคันสองคันไม่เป็นไรหรอกเฮีย
เออ เฮ้ยกูขี้แป๊บ
โฮ้ ห้องน้ำอยู่ไหนวะกูเคยเห็นอยู่อะ เยี่ยว
เฮ้ยออกไปอย่ามาแอบกู
เอ้ยมีเลือดออกเลยสัส
เป็นไหลเป็นไหลเอาเอ้ย
ไปละ ชิวชิ
ออกมาหาหน้าต่างเว้ยมันมีคิวดักอยู่
ว ชิวทางไหนวะเหี้ยก็เดินมั่วเลยเนี่ย
ทำแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อเออ ทางนี้หรือเปล่า เอา
ทางนี้ไปไหน
สอนเด็กไทยปนไง
โคตรมั่วเลยแม่งหลงทาง
ไอ้เหี้ยงงงงไม่รู้
หลงความแน่
ยัง คุยกับมันกันดิ
นั่งคุยเร็วเสียเวลา
มีคนขับ
เยี่ยม
เดินทางยังปลอดภัย โหปล้นผับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีอยู่
คนผับแบบเฟลๆนะ
โหมันได้สี่แสนไอ้สัตว์คุ้มไหมเนี่ยซื้อไปกี่หมื่นวะ เฮ้ยมันเอาตังตังจริงนี่หว่าตังที่หากันอะ โห overkill แม่
อีพีขึ้นเยอะมาก
เอา ปืนกู
นี่ แม่กากอะ เป็นของ
เฮ้ยไง
อ้าว
ฮ่า ฮ่า